เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสดพอสุดฮิตคัดคอโสดไม่สิงก็มีมากมาย
เลย ลุย
ครับผมสวัสดีซ่อง ซ่องอย่างไร
มี ผ่าบ่
ทางล็อกแรก
ทักษ์ อินดี้ครับเดี๋ยวมื้อนี้มีเมนูอยู่บ้านของผมมานำเสนอนะครับ
ครับป่าธรรมชาติป่าบ้านเขา
เป็นปลา
เขาเป็นลวกจิ้มหนังท้อง
ปลาสวายครับผมเดี๋ยว
สิบ่งามครับน้ำ
เฮ็ดเป็นสองเมนูครับแต่ว่าเมนูของผมสิ
เดี๋ยวสองลุยสานที่เฮ็ดเป็นแบบ เฮ็ดเป็นขึ้นเนื้อย่างนี่ครับแต่เฮ็ดในลุงในหม้อจุ่มจิ้ม
โอ้โหนี่น่าตื่นเต้นมากเลย
แต่ของคักนี่คือเอาเมนูเด็ดของแซ่บของปลาสวายไปกินแล้วมันที่เป็นเมนูที่สุดยอดที่สุดเลยคือหนังท้องมัน
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาหนังทองมาลวก
ยื้อหมดทุนเลย
กินเกี๊ยวขมๆเผ็ดๆจีจัดจีจัดเดี๋ยวให้เอื้อนเป็น เชฟ อุ้ย
อร่อย
งานงานงาน
นะครับ
ตายแล้วปลาตายแล้ว
ปลาสด แล้วให้เอื้อนเป็นคนลงมือผม
ห่วง
เอื้อนเลี้ยงแบบ
มีบัตรมือมาหลายแล้ว โอ้
เรื่องแบบ
โง่จะมีแล้วเขา
การหั่นการ คั่วการเลี่ยนี่ถนัดที่สุดครับผมในทีมงาน
อันนี้ยังตกใจ
ไอเอื้อน
เอามีดสับมาเหรียญกับบ่เขาทาเป็นได้แล้ว
เบิ่งครับผม มันถึงมีการพา
แกะข้าวก่อนมาก่อน
อุ้ยดังแก๊สเลยว่ะ
แกะข้าวไปก่อนมวย
เนี่ยมึงเนี่ยแต่ว่า
โอ้ยก็ต้องเสิร์ฟเขาดังเลย
บอกเลยว่า บ่มีข้าวครับผมป่ายามนี่ ยามยามแล้งนี่ ปลาสวาย บ่บ่คือยามน้ำน้ำไม่มาก
ช่วงช่วงนี้มันสิมันกว่า
น้ำฝน แม่น
แซ่บ
เบิ่งเนี่ย
แต่เนื้อมันสิออกสีสมงามถ้ามันสดตอนหันมาสดมันจะเป็นสีแบบนี้ล่ะ
มันพี่ มันพี่โจนี่กินดิบเลยนี่ เออ
สดอยู่บนนี้
บ่เละละ
สามมือ
อีหลีถ้ามันสดนี่เนื้อมันสิสมรวยๆแบบแดงเลือดแบบงาม
แม่น เราเบิ่งเอื้อนหั่นกัน
เละแล้ว
ง่ายๆครับบ่มีหลายบ่อนมีหลายขั้นตอนครับก็สิแค่เอา เนื้อส่วนหนังท้องมันล่ะไปหั่นนะครับ
มีดเละ
แล้วก็
ว่าเขาครับผม
ลวกน้ำร้อน
มีดสับมาเฮ็ดมันสิเกลี้ยงๆ
กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ
พักแกมก่อนช่วงนี้
กับ
เราจะนั่งทองมาก่อนเนาะ
เจียวพริกขมๆ ไก่เอิ่นเซียนอีหลีครับผม กับเรื่อง การ
เอาอื่น
ชำแหละครับผม
เอาอื่น เยี่ยนแหละเราไม่มีชื่ออีกอยู่
ตึก
โอ้ย
มันแข็งหมด
กินซุกว่าเป็นหยังมันเข้าบริกวายสุดยอดอยู่เดียวปลาใหญ่ปะนี้
เป็นปลาเอามาจากลำมันสาดนี่นะครับ
ธรรมดาต้องมีดคมๆครับ
จักโลละครับ
สามโลกว่า
สามโลกว่า
มันใส่ขีดมัน้
โอ
ปลาตัวปลาตัวนี้ร้อยร้อยห้าสิบบาทบ่คือร้อยหนึ่ง
ธรรมดา ห้าสิบบาท เจ้าขายโลละเศร้าบ่ คือโลละสี่สิบ
บ่รู้ครับเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาร้อยร้อย เพราะว่าปลาปลานี่ <coughs> มันจะหายากแล้วยามนี้แม่มันก็เลยแพงมันบ่คือยามน้ำมัน
แม่นช่วงนี้สิแพง
มาก
แต่ก่อนโอ้ยยังแพงกับเศร้าหาโลเศร้าหายังแพง
บอกเลย แม่น ครับ บอกเลยว่าหันไปหาซื้อธรรมศาสตร์นี่หายากปลาสวาย นั่น บ่คือปลาเลี้ยงอยู่น้ำบ่อน้ำเห็นอยู่วัดครับแต่ว่านี่เป็นปลาเขื่อน
เสียงว่าไปลักปลาวัดดูน
ข้าวไว้ก่อนมากินเลย
บ่บ่บ่ข้าวเลยนี่สุดยอด กับพี่ธนูเพิ่นสิเฮ็ด
โอ้คือบ่ได้ดังใจเนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจุ่มให้แบบลวกอยู่ในหม้อนี่เลย
ครับผม กินแทนเขาได้เลยเนื้ออันหลายปานนี้
ไหนนี่มันก็หม้อแล้วครับ
อยู่บ้านของผมเองครับตอน
ไอ้พี่ตามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบิ่งไอ้เอิ้นสำแหละหนังท้องก่อน
ยังสองมันละที่เด็ด
โอ้นี่ก็สุดยอดที่กันเนื้อไหม
นั่นละ
ซาซิมิเด้
โอ้มันโฉ กินเข้าไปย่างเดา
จดทั้งนี้จนเลย เอากระเพาะปลา
ต้มอ่ะ
อยู่ไปตากแห้งแล้วก็ทอด ต้มใส่กับหน่อไม้ดองกระเพาะปลา
โอ้เฮ็ดไอ้สิ้นแห้งเนาะ เฮ็ดสิ้นแห้งได้นี่
ผัดใส่พวกพริกแกงใต้ก็ได้ผัดเป็นแบบผัดพริกแกงมันจะแซ่บมากเลยปลาสวายบอกเลย
เดี๋ยวเอาเอาแต่หนังท้อง เอาตอนที่แซ่บที่สุดในตัวปลาครับผมมาลวกกิน
อืม
อืมเกี๊ยวบุ้ง
นี่อาจสิบ่ถนัดปานใดครับ สิสับออกสิเลย
นี่ละซ้ำนี่ละ
ไป
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ยนี่แหละมองสุดยอดเลยนี่อีหลี
แพงที่สุดในตัวปลาเนาะ ลวกซอยยำกึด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 เลยนี่
ตับมันเอาความตับบีมันใส่แก้วผมนะ
อัน นี่ครับเดี๋ยวแต่อันนี้ครับเป็นลวกเจ้าส่วนนี้เห็ดอีกเมนูหนึ่งครับรอส้มในสองของวีสานด้วยเอิญชาแนลครับผม
หางมันนี่หางมันนี่เอาใส่ฝาไว้จังซี่บัดที่นี้ตัวใหญ่กับมันเลี้ยงไว้มันจะเป็นการเฮาล่าสัตว์มาได้มันใหญ่เฮาเลี้ยงไว้น้ำฝา
เห็ดเข้มก็ได้ สุดยอด
แต่ตามไว้แหมแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปซอยครับอันที่นี่เอิญหั่น หนังทองปลาสวาย
อ๋อหนังมันมันแหม
อืมแต่มันเหมือนปลาย้ำ
ผมห่วงเลยดูนี่
เพิ่นว่าเขาเขา
กินดิบลองมากันนะครับ
บ่บ่ดิบบ่ได้ดอก
ลองเทียหนึ่งได้อยี่ส่วนอื่น <laughs> อยู่บ้านนั่น
บ่กันสดๆนั่นกล้ากินอยู่
โอ้ยกินได้อยู่ครับแต่มันหยำน้ำขาดอีหลีปลาเนี่ย
เนื้อมันครับครับ ฤดูนี้
ตอนแบบใดแบบนี้เนาะ
เอาแบบเนื้อเต็มๆย้ำกึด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 
อืม
นี่ครับ
โอ้บ่ต้องห่วงเลย
โอ้สั่นไขมันงามๆ
เอ้ามันมัน ปานมันคักยามนี่มันหา อันน้ำไอ้ฝนนี่มันสิอยากข้าวจังหน่อยแต่ว่ายามหนาหนาแล้งนี่
เดี๋ยวมันหาหยังว่ามันสุดก่อน
ยังไง
มันหาหยังป่าส่ง
มันหาไข่มันยามยามหาไข่มันสิ ข้าวแต่ว่ายามนี่มันเป็น หายากปลา
งามป่ามันงาม
น่ะมันเริ่มมาแล้วที่นี่
นี่ครับตอนนี้ไงแบบ
เอาเลย
เอาเอื้อนจัดดิบ
เฮ้ยเอาทำไม
ๆ <coughs> ยก
วันที่ไหลเหรอ
ไว้อย่างเสียงเดือดที่
วัน สุดยอดเลย
หนังทวงแบบสิ้นยิกๆสีบอม
โอ้พอดีฝนตกได้ไปไต่กบพร้อมมื้อนี่
ฝนตกแล้วได้ไปไต่กบต่อคาดว่า
ไปยี่ดีไอ้หันฝนตกเศร้า
ไว้
ฝนแรก
เอาจำตากบแล้วมันสิตาใสๆคือเดียวน้ำข้าง
ข้อยสิบ่ได้ขาดประชุมหม้อง
เฮ้ยตาแดงไงตาแดง
ตาแดงบ่ เดี๋ยวเอาลงไปลวก สุดยอด
ยังยัง
ลวกใส่น้ำนี่ร้อนๆ
อืม
ใส่อย่างแน่นี่ไอ้
เบิกได้กูได้
เส้นข่าแล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็
มันนี่จุด
นี่ครับหากของอันต้นขึ้นฉ่าย
นี่
ยามเราปรุงเครื่องแต่ปรุงเครื่องยังไทย
ลวกลวกพอสำนึงนี่
แมนมันแบบกึกกึกกึก
อ้าวมื้อนี้ฝนตกแก่
เนื้อก็สิเอาไปลวกปนกับหนังท้องได้กันครับผม
ครับ แมนแห้งแซ่บ
วันเนี่ยแซ่บวันหนังทองอีก
ว่าเนื้อปลาแซลมอนเนาะอันนี้กระดูก
ปลาสวายฤดูนี้ได้กินได้นี่แสดงว่าเทพมากเลยบอกเลย
แม่น
เว้ยต้องฝีมืออันแนว
บอลาต้องออกไปเศร้าไปถามแพ้เขาเจ้าได้ปลาบ่มื้อนี้
เมียด
อันนี้จะเอาไปต้มสุดยอดเลย
อืม
เบิ่งเนื้อโอ้ย
เละ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เมนูนี้เยี่ยมเยี่ยม
หือยังไง
เดี๋ยว ลวกใส่น้ำมันร้อนลงกับเจียวของผมเป็นเผ็ดลงไปนะ
พริกเบิ่งกระดาษมันห่อนบ่น้ำเพียงไหน เออสั่นเลย
แม้นฝนตกกระหัว
อันนี้มีติดดูกนำ
เออ
คือทอดตอนที่เรา
เบิ่งเอื้อนหั่น
เนี่ย
พบ
งามมาก
ติดดูความแม่โอ้ตาย
กัน
เอ้ยต้องมีติดดูกตัวแต่
ไอ้ที่ก็ขืนเลยแม่ไอ้บ่หยำเลย
เจ้าก็เลือกตอนเนาะ
ละลายในปาก
แม่งหน่องวันหนึ่ง
บ่คันมีดมันคมๆก็ตัดดูกขาดอยู่เด้อ
เดี๋ยวว่า มึงจะรู้มึงก็ต้องมาเบิ่งดอก
ฉลองเปิด ร้านลาบใหม่ครับผม
มึงว่าซ้ำกัน
อ่า นี่แหละคือเมนูสุดยอดเลย
ปลาสวายครับผม
โอ้ยเออหรือว่าเส้นเมามันออกตัวนี่
บ่มีไอ้
มีมีมีปลาสวายมีเส้นแล้วเส้นก็ยังเส้นได้นี่
มึงเส้นเมา
เอามาโชว์นะออกมาโชว์นะ
แต่มันซ้ำกันกันบ่รู้ก็จะเครียดให้กันเด้อ
นี่
เอ้ยอยู่สันหลังมันพุ่น
มันอยู่ระหว่างลำตูนี่มันอยู่หมองนี่ทักทักมันหมองนี่หมองนี่
เครียดครับ บ้านเฮา ซ้ำหลาย
นี่มันอยู่ระหว่างนี่ครับผม
บ่เกี่ยวกับเส้นเมาไว้
แม่นแต่ว่ามันเป็นหยังดอกธรรมดาจะตัดหางมันหมองนี่นี่มันสิเหลืออยู่รอนี่เด้อนี่ได้มันเป็นได้
อืมเอาโลดเอาที่มึง
นี่อยู่หม้อง
อ่ามันอยู่รอๆนี่ล่ะ
สบายใจ
นี่ครับเส้นเมามัน
แล้วบ่ว่าก็ได้
ไม่ต้องออกดอก
จังแล้วได้ไปเปิดกว้าง
ไปเฮ็
กินเลย
แล้ว
ดบ่เห็นมันเมาจักเที่ยก็ผู้เฒ่าตัวซื่อ
ซอยซอยลวกหมดเลยนี่
อาจจะมันอาจจะเป็นเส้นที่คือจัง กุ้งนี่มันจะเป็นสีดำๆเห็นบ่อยู่หลังมันมันจะเป็นเส้นแบบนั้นหากได้ฟัง
นี่ครับเบิ่งเอิ้น เฮ็ดแก้วนะครับ
งานหลายครับ
แก้วแบบ
มึงก็ตักอะไร
กลับ
มาก่อน
อีสานอีสานนะผมกินกับลวก
ได้
พริกหนึ่ง
หนังท้องปลาสวายครับผม
หูอยู่
ข้าวคั่วสอง
มีสูตรบ่นี่มีสูตรบ่นี่ว่า
น้อง ลมหายใจของอ้ายคือเจ้า
เก้า ให้เอาเป็นยังไง
หากเจ้า
ไป
โอ้โลโล โอ้โหคือไปใส่บนรวด
พัดลมหายใจของเจ้า
ใส่เอา
สิทา
น้ำปลาลงไป
ขาดเจ้าอายอยู่
ไออยู่บ่ได้
ฮักเจ้า
ต้องใส่เกลือด้วย
หลาย
ทีเด็ดอยู่น้ำเกลือ
เนี่ยต้นหอมผักชีในนี่
ย้อยย้อย
คมป่ะเนี่ย เอา
โอ้ผมแล้วเอิ้น
สไตล์เอิ้นเลย
สไตล์กันเนาะ
คิดฮอดเจ้าแท้เด
เมดภาษา
บรรยากาศก็ที่นี่นี่ครับ
สไตล์กันเด่น
ไอเอิ้น Channel แล้วก็นกเกอร์ Channel แล้วก็ ครับผมไอ้บาท
คิดฮอดเจ้าเสียดา
พี่ธนูครับผม
ย
ใจไอ้อ้างสลาย
เดี๋ยวครับมัน ครับมันจางเขาจังซิมเบิง
คือสี
สิตาย
ใส่ผักหอม
เจ็บหลาย
หอมปอมน้ำมันสักหน่อยๆ
ลองเงี้ยนะเพื่อน
จับปับปับ
เจ้าบ่หวนคืนมา
โอ้ย เทคนิคการหั่น
ย้อยย้อย
พอมันไก่มือเราต้องโซโล่ยังหน่อย
ตาแดง
ปาดมือ
อย่าเอานิ้วเจ้าของน้ำมาแล้วกัน
หอมลงไปครับ
หากได้ฟัง เพลง
เพลงนี้
กลับมา
ก่อนได้ บ่
ได้คิวดี
ผู้บ่หนอ
โอ้นี่ต้องขอโทษซองไอ้ทางเรื่องซองนี่ก็ต้องได้
ลมหายใจ
นั่นเนี่ย
ฟิว
อาย
โอ้เสน้ำต้มหอมครับ
สุกน้ำนะครับ
สูตรเดือนนี่เห็ดเจียว
สุกร้อนๆเข้าไปเขาควรที่แตกตรง
ขอดเพื่อนออกมาเพื่อนไอ้ไทยยัง
แต่จะซิมเบิง
ก็
ผมบำลำในการ
ย้อนว่าแพ ง หลาย
คือบอกน้ำจุ๊บมาใส่เนี่ย
มันบ่ถั่ว
เอาใส่ตะแกรง
เออนั่นละเอาแนวค้นสิล่ะ
น้ำมันห่อนลวกเอา
น้ำบ่ท่วมไม่
โอ้ยลวกหนังทองป่าหวายครับผม ผู้ได้ตั้งซื้อให้ปลาสวายนี่
ไอ้ต่ำไปวะ
ตัวเล่นไหมเนี่ย
ชื่อเล่นบ่อย่าเพิ่งไปกินเขาเล่นไหมล่ะ
นี่เจอของเรียนมันอยู่ดิ
ชื่อของเรียนชื่อว่าไง
ปลาสวาย
โอ้ยเบิ่งเนื้อ
นายสวาย
มา
พอแล้วมา
เอามาเทียบเบิ่งดู
ใจเย็นเลย
มาแม่บอก
น้ำหนึ่งหัวซิบได้เลย
ต้องให้ความร้อนเข้าไปทำละลายในไขมันมันออกมาแบบให้มันหวานหวานหวานมัน ครับผม
ก็ยังวิ่งจับใช่ปะ
ฮอดแฮมไม่กินปิ้งไก่ บอกว่าให้เขาไปลิ้นเนี่ย
อืม วิ่งกลับนี่แบบใช่ปะ
บ่มีอยู่
อ่ะโอเค
มา
ใช่ใช่แล้ว
ยังบ่มีหมองใส่อยู่
อืม
เอ
ยกสองเราต้องให้มันเดือดอีก
รอเดือดรอเดือดรอเดือด
มาครับวันนี้
มาเด้อมาเด้อทีนี้
จะทำลายตัวกัน
ขันได้เนื้อเหลืองหุยวันนี้วัวเฮ้ย
เดี๋ยวให้กันชิมกัน
เปิดไปอีกเลยเขา
สิ่งที่เธอทำมันรุนแร
ลองก่อนเลยครับ
ง แกล้งรักให้ใจ
แฮมแฮมแฮมไปปั้นเขายังหรอเขา
ฉัน เก็บมา
มันไง
กินดี
นานอยู่ในหัวใจ
นี่บ่ มันได้ ยั่ว
ฉันรู้ว่าเธอต้อง
หยอดหยอดวัน
ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา
ผมดำ แซ่บมาก
เพราะบาปทำใจไม่ได้
โอ้ยเนื้อแข็งครับ
อืม
ที่จะยอมยกให้เธอจาก
มันมันมันจะเป็นจริงๆครับมันจะเป็นเนื้อแบบผสมกับมันแบบเหลือง
มันก็ลงตูดเหรอ
ๆลงสูงมากน้ำจิ้มต้องขมเล็กหน่อย อื
ถ้ายามนี่มันสิมีแต่มันหลาย
ม
ไม่ค่อยมีเนื้อติด
ฤดูนี่หามากินเลยสุดยอด
ใช้บางอันพอดีไว้เพราะว่า
โอ้ยไม่ต้องห่วง
เพราะว่าตรงนี้เลย
เอาให้มึงก็เสียมึงของแท้ว่างความจริงไปเลย
เดือดลายเดือดลาย
อย่างแต่ว่าเศร้าใส่คำสองเดี๋ยวก็เสียวความแซ่บตรงนั้นเอามันก่อนนะนี่
มันกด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 ดีไหม
สวยไม่ต้องห่วงหนังดองว่าแล้วที่เศร้าคำสองว่า
แขนครับอีดีวะ
ไม่ดีไม่ดี
นะครับหนังท้องมาสบาย
เฮ้ย
ยับ
ยางแซ่บครับผม
น้ำบ่ท่วมตะเกียง
มาเด้อมาเด้อมือกีตาร์
พอกัน อาจารย์นั่งดนตรีนะมึงกินข้าวป่ะเนี่ย
กินกันสดแบบนี้นะครับ
นางต้องแบบนี้ แล้วก็วิธีเขาพอใช้แล้ว
แต่ว่ามัน มันแมทอีหลีได้หน่อยเนาะ
แซ่บอีหลีมันจะเป็นแบบมันผสมกับเนื้อ
มันกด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 แมนลงตัวดี
กึดกึดก๊อดก๊อด
มีการเปลี่ยนมุมบ่
นี่ผมเห็นง่ายๆครับผม ปลาสบายแม่น้ำ ธรรมชาตินี่มันสิบ่ข้าวคือจังปลาเรื่องครับผม
แม่น้ำมูลเด้นี่ โอ้แม่น้ำชี โอ้แม่นแม่น้ำลำน้ำจาก
มันผสมกับปลาบึกแล้ว
อืม
มันก็เลยบ่ข้าวไอ้
อืม หืม
ฟงฟง น้ำหน่อยพวก <laughs> จุ่มมาถึง
นี่ล่ะมันจังห่อนเร็ว
อันนี้เนื้อ เนื้อผสมหนังท้อง
มีเนื้อความรอบนี้
หนังท้องเล็กน้อย
เนื้อนี่ก็สู่หนังท้องบ่ได้ผมบอกเลย เดี๋ยวลองเบิ้ง พันดันครับอัน
นี่ตอนนี้แซ่บมีเนื้อติดน้ำ
เออ
อะละ จากบ้านยกว่านะ มันจีบบ่แซ่บเลย
ครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สั้นๆครับจะเป็น
มันโหลดยังยกเร็ว
นะครับ ลวกหนังท้องปลาสวายนะครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งง่ายๆครับผม
โหลดโหลด มันซิมอะไรคนนี้นี่
น้ำน้ำห้อนนี่ เราจะเฮาที่เฮ็ดน้อยเนาะไอ้
น้ำซุปนี่
น้ำซุปน้ำซุปบ่ผิด
ต้องให้ตามสุราเห็นล่ะ
ครับ
บอกเลย
ใส่ตะไคร้ใส่
เติมน้ำหน่อยได้
ข้าววอประเทศนี่ข้าววอ
ใบมะกรูดบ่มีข้าวครับผม
ผมมีข้าวผมบอกเลย
ข้าวเดี๋ยวเบิด
มันจะข้าวเดียวเบิดนี่ผมคิดว่ามันสิข้าวครับ
เนี่ยนะครับข้าวเดี๋ยวเบิดอีดี
มีน้ำมาเติมยังไงนั้นแข็งครับ
วันนี้วะตัก ยกวันน่ะชี้ตัว
มาแม่มาแม่กินปิดปิดที่ไปเด้นี่
บ่ได้ มาชิมมาชิมก่อนนะ ชิมไอ้ออกกล้องนะเอาน้องเขามาชิม
เบิดเด้หนังท้องนี่เบิดเลยเด้นี่
โอ้ยกิน
กดทะโลวะ
เขากินเขาเลยแต่ว่าที่ตายกินแล้วซื้อเดียว
เอา
อ่า
ได้มองมือเนี่ยเอ้า
ยังไงอ่ะ
บ่เบิดดิ้นหน่อยนะ
นั่นแม่แม่เที่ยวอยู่หันเที่ยวอยู่หันจังบอกน้ำกินเบิดน้ำกินเบิดบ้าน
ให้บาทเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวป้อนในบาทเนี่ย
มันจะบ่เย็นน้ำแข็งเบิดแล้ว
ตอนนี้ตอนเออน่ะนี่นี่
จอนได้แจกมัน
น้ำเมาอะไรนี่ บินมา เห็นน้องเขาซิมก่อนนะ
เราจะไปป้อนป้อนเพื่อนครับผม
เพื่อนไหนเพื่อนบ้านเออ
เพื่อนบาทครับผมเอาเพื่อน
ธรรมดาคนนี่เด้ติขั้วมือนี่ตกลงกันไว้แล้ว
แซ่บสุดแล้วหนังท้องปลาสวายนี่
ทุกคนเราเนี่ยมันจริงแล้วบอก
ไง
กินเลย
กัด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 
ไว้เกิดอีหลียอมรับเลยเกิด
เพราะว่าเออเดี๋ยวไปเรียนบ่ล่ะ
โคตรเกิดเลย
เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็จะเป็นฟิวเห็ดนักกินน้ำกันนะครับก็จะเป็นสังสรรค์แน่นอนเปิดร้านลาบมือแรกก็ว่าได้ครับผม
จุ่มเด็ดหมดๆแน่นอน นี่หมองมันจับต้องมีขีดติดจังสิหือเบิ่งไขมันเต้น
ไหนเอิ้นซิม คำสุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปเลยครับวันนี้
เต้นไหนไหนเต้น
เต้นดองๆไง
เต้นลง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 
นี่มันสิเต้นดึงดึงดึงสิ
หนังทองปลาสวายแบบติดชีพเหมือนว่ามันจะเต้นลงลง
ติดขีบครับ มันสิแซ่บกว่าหมู่
ที่อยู่ไกล
เบิดเด้
ไปชิมลวกหนังทองมาครับ
กวาดลมคอยพัดไป
หนังทองที่ดีมันต้องติดชีพมาสั่น นี่ครับน้ำจิ้มของขมมาที่นี่โอ้โห
ไม่อยากไปกู
ต้องมึงกันนะอย่าให้ตัวเด็กกันนะติดคลิปนะ
อือหือ
ไหนเดี๋ยวนี้ พูดบ่ออกวะ
บอกเลย
ย่านถือตัวกัน
บอกแล้วเนี่ย
ตั้งหัวฉัน
กูว่าขาบักตรงการกูไม่เอาแล้ว
โอ้ยแม่เอา
เจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ฟังเลยขอโทษขออภัยเป็นตรงนี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบครับผม นี่คือเป็น คลิปบรรยากาศอยู่บ้านของผมเองนะครับเนาะ ก็จะมี เพื่อนๆพี่ๆนะครับพากันเฮ็ดให้กินกินข้าวน้ำกันนะกะ อบอุ่นครับผม ปลาสวายตัวเดียวกินได้หลายคนครับอิ่มได้ ตัวละร้อยครับผม
เฮ็ด
ไม่ต้องไปลงทุนซื้ออย่างมากมายครับผม
แล้วกินเลยอย่างเอาเลยเลยจิ้มจิ้มอีก
บ๊ายบายครับ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเบิ่งกันสิบ่มักฟีลแบบนี้เนาะตะวัน บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนผู้ใดครับผมอยู่บ้านของผมเองนะครับอยู่นอกบ้าน บ๊ายบายครับ